สถานี Banpong สถานี Banpong ท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของสำรองท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถธรรมดาขบวนที่252นะครับต้นทางประจวบคีรีขันธ์สุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ รถที่252นะครับออกสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโค้งมะเดื่อ ไปรถ ขออภัยครับนครปฐมสถานีต่อไปครับ